ผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามาที่แปลงนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ พามาชม ว่าหลังจากที่เราปล่อยหอยขมไปแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วเขาจะลงนะฮะ วันนี้เราจะเอา หอยขมมาปล่อยเพิ่ม ครับสภาพของที่แปลงนาก็จะเป็นฟางครับนี่ฮะหอยขมจะอยู่ตามฟางเยอะเลย นี่นะครับ เนื่องจากวันนี้ฟ้าปิด อาจจะไม่ค่อยได้เห็นชัดเท่าไหร่ แหนแดงก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่นะฮะเราก็จะ เอาหอยขมนี่ ตัวใหญ่ๆครับอย่างนี้นะฮะ ปล่อยเสริมลงไปในแปลงนาเราอีกครับ ตอนนี้ เอามาปล่อยเสริมอีก50 กิโล นี่เป็น เปลือกบางนะครับตัวใหญ่แต่เปลือกจะบางมาก ภาพอาจจะวิวับวิวับบ้างนะครับ เนี่ยดูสิ ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย ก็ หอยขมไม่มีอะไรมากนะครับ เรา ก็คือ เสริมพ่อแม่พันธุ์ลงไป แต่ผมเน้นง่ายๆนะครับไม่ต้องทำกระชังเลี้ยง ก็เน้นด้วยการ เพิ่มแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ลงไปแล้วก็ ตัวเราก็คัดแยกออกนะครับก็แม่บ้านก็จะ งมขึ้นจำหน่าย ให้กับผู้สนใจในบริเวณหมู่บ้านเนี่ยฮะ ครับ อาหารเขากินอะไร ฟางเน่าก็เป็นอาหารนะครับแหนแดงที่เน่าแล้วก็เป็นอาหารได้ แหนแดงที่ตายแล้วก็เป็นอาหาร โอเคครับเดี๋ยวให้ พี่ดลช่วยจับกล้องให้การปล่อยแล้วก็ไม่ต้องไป ปล่อยในพื้นที่แบบแต่นั้นเพียงแต่ว่าต้องหว่านกระจายกระจายนะครับ รอบนี้ลง50กิโลรอบที่แล้วเลยลงไป40กิโล ก็จับขึ้นขายไปแล้วตอนนี้ เกิน60กิโลแล้วนะครับเกินจำนวนที่ปล่อย หอยพันธุ์นี้นี่ถามพี่นิตยามานะครับบอกว่าเป็นหอยที่ได้มาจากเขื่อน ซึ่ง ปีหนึ่งเนี่ย พันธุ์นี้จะ ออกสู่ท้องตลาดได้เดือน ปีละ1 เดือน นะครับ เปลือกเขาจะออกเขียวมรกต ข้อเด่นของเขานะครับตัวนี้ เปลือกบางนะฮะออกเขียวมรกตนี่ยังตัวเล็กอยู่ นี่ครับรุ่นใหญ่ๆเห็นไหมฮะ เริ่มมีลูกแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวเริ่มเลยตัวเดียวเกือบเต็มมือผม นะ เหมือนการลงทุนทำนาแหละครับ ทำนาเราก็ต้องไถ ปั่น เอาก้ามาดำ รอ ก็ใช้ต้นทุนสูสีกัน ทำนาถ้า1 ไร่ก็ใช้ต้นทุนประมาณ เกือบ 2,000 บาท ยังต้องมีค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวอีกนะแต่ตัวนี้ก็คือ เราสมมติว่าเราลงไปเนี่ย ก็รอแค่วันเก็บเท่านั้นเองนะครับ รอวันเก็บเนี่ยผมที่นี่ใช้ลักษณะคือว่า ลงพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วนะครับพอครบ3 เดือน เราก็เริ่มทยอยเก็บได้ละเก็บตัวใหญ่ออกรอบต่อไปก็คือรุ่นลูก เขาจะค่อยๆโตออกมาเพราะเขาออกลูกทุกเดือนนะครับ ทำง่ายๆครับเกษตร อะไรยากอย่าไปทำ อันนี้พาชมกันยาวๆนะครับอย่าเพิ่ง เรียบร้อยปล่อยหอย50 กิโล แล้วทีนี้เราติดเนื่องจากว่านาเรา แปลงนี้ติดคลองน้ำ นี่ครับพอเขาเอาน้ำมันก็จะมีน้ำเดน ที่ มีช่องว่างลดลงมาก็จะเป็นการถ่ายเทน้ำอยู่ตลอด นะครับ ก็ได้ออกซิเจนได้ น้ำใหม่เสริมตลอด ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ